สวัสดีครับ ผม 7CAT นะครับ วันนี้มาพูดถึงกิจกรรม UFO แมวน้อยป่วนเมืองกันนะฮะ กิจกรรมนี้จะจัดขึ้นทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่ง มีเวลาเล่นครึ่งชั่วโมงนะ เมื่อใกล้เริ่มกิจกรรมแล้วนะครับ ให้ผู้เล่นเนี่ยจัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆ และมารอที่ร่างพร กิจกรรมจะจัดตรงนี้นะครับที่ร่างพรนะ เมื่อถึงเวลาแล้วก็จะมีแจ้งเตือนที่หน้าจอว่ากิจกรรมเนี่ยได้เริ่มขึ้นแล้วทีเนี้ยก็ให้ผู้เล่นนะครับไปกำจัดแมวแต่ละชนิดได้เลย ซึ่งมีอยู่ 4 ชนิด และแต่ละชนิดนะครับก็ drop ไอเทมไม่เหมือนกัน ก็ให้ผู้เล่นเนี่ยแบ่งปาร์ตี้ไปตีตัวนั้นๆ กระจายกันตี เพราะมันเกิดทั่ว map เลยนะครับ หากเซิร์ฟไหนคนเยอะไป ผู้เล่นสามารถย้าย channel ไปหาเซิร์ฟที่คนน้อยๆก็ได้นะ เมื่อเวลาผ่านไป 15 นาที ก็จะมีบอส UFO ออกมา ให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยไปช่วยกันตีบอส ในขณะที่บอสเกิดออกมาแล้วเนี่ย แมวชนิดต่างๆ ก็ยังตกลงมาเรื่อยๆ ผู้เล่นท่านใดที่สู้บอสไม่ไหว หรือเมื่อตีบอสไม่ทันคนอื่นๆ ผู้เล่นสามารถย้ายไปตีแมวก็ได้นะฮะ เพราะแมวเนี่ยมันยังตกลงมาเรื่อยๆ เราก็ยังได้ขยะจากแมวอยู่นะเพราะถ้าอยากตีบอสนะครับแต่ทำ damage ไม่ถึงเนี่ยคุณก็เสียเวลาเปล่านะครับไปตีแมวดีกว่าได้ของด้วยสำหรับผู้เล่นท่านใดที่ได้ MVP ก็จะมีโอกาสได้รับไอเทมตามนี้ เพิ่มเติมมาก็คือแมวสะพายหลังเป็นแบบนี้นะครับเมื่อบอสตายไปแล้วแมวก็จะหายไปก็เป็นอันจบกิจกรรมแล้วนะครับ ไอเทมทุกอย่างที่ผู้เล่นได้รับมาเนี่ยผู้เล่นสามารถเอาไปขายได้เอาไปทำ craft อาวุธได้หรือจะเอาไปแลกเป็นบูปินมาสวมใส่ก็ได้นะครับวิธีการแลกเนี่ยก็ให้ผู้เล่นไปที่เมืองกิฟเฟนไปที่ห้องสมุดนะ เมื่อถึงตรงนี้ก็ให้ผู้เล่นไปที่ชั้น 2 NPC แลกของจะอยู่ตรงนี้นะครับ มีทั้งอาวุธแมว หู ตา หาง ส่วนหลังเนี่ยไม่มีให้แลกนะ drop จากบอสอย่างเดียว สิ่งที่เราแลกมาเนี่ยจะเป็นบูปินนะครับ เราต้องไปทำต่ออีกทีนึง แต่บูปินเนี่ยก็ยังสามารถเอาไปขายใน Exchange ได้ และเมื่อ craft ออกมาแล้ว เราก็ยังสามารถเอาไปขายได้อีก สำหรับวัตถุดิบที่ใช้ในการ craft นะครับ ก็จะมีตามนี้ ยังไงผู้เล่นก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะ ทุกวันเสาร์นะครับ 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมและอย่าลืมกดถูกใจและกด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆได้ทุกอาทิตย์เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ